นี่คือทีมงานโก๋แก่ครับ
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาไปเยอะๆ
หรือเจ้เนาสั่งลุย
เจ้เนาสั่งลุย ปฏิงานสอง สาม สอง ไป
ไป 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 ไป
สูงลิบฟ้า
ที่นี่เลย
มาดี มาดี ไป ไป
ยังขึ้นสูงค่ะ
เจ้เนา
เจ๊เนาสั่งลุย
ที่ริน ที่ริน
โก๋แก่มันทุกเม็ด ใส่ละบั้งไฟอยู่
ครับ ติดต่อการถามยอดเยี่ยมนะครับ นี่ติดฐานนิดเดียว ต้องที่แต่งตัวไว้
แต่ว่าเสียงอ่ะ สิลำ สินำดนตรีเด้ เสียงนำดนตรี เพราะว่าบ่ถืกคีย์เพิ่น
ล่างไป
เอา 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 นั่นเด้ เรียบร้อย
ล่างไป โยกเบาๆ
ไปได้เสยคุณ
โยกเบา
ๆ โยกเบาๆ เพิ่นว่า
ติดแล้ว
ติดแล้ว
หัวไฟแยกเปิด
หัวไฟเปิด หัวไฟเปิด
5 องศาดี